ครับวันนี้เรามาออกบูธนะครับผมมาแนะนำกาแฟบีมทีมานะครับ มาจาก บริษัทเรานะครับ บริษัทที่ใหญ่โตมากนะครับ อยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับผมนำสินค้าออกบูธครั้งแรกนะครับ ที่อำเภอสะเมิงนะครับ ชอบทานฟรีแจกฟรีนะครับ กาแฟเรานะครับ ดูแลเข่าข้อเอวปวดแขนปวดขาหายครับ กินแล้วสุขภาพแข็งแรงนะกาแฟเราสมุนไพรสบู่ก็เรียกฟอกหน้าขาวนะครับสบู่เรานะครับ เป็นกากเป็นเกลื่อนหายหมดสองร้อยห้าสิบเชิญครับ ก้อนหนึ่งเนาะ เหมือนได้ฟรีนะครับถ้าซื้อแล้วนะครับผม กินสินค้าของเราสุขภาพดีทุกคนนะครับผมเชิญครับ เชิญครับ เอาละกัน แม่ได้กินกาแฟกี่ซองแล้ววันนี้
ว่าไงครับลูก
ห้าซองแล้วโอ้เดี๋ยวจะสุขภาพแข็งแรงถ้าจบงานนี่นะแม่ปวดหลังปวดเอวหายหมด หน้าตาจะใสสะอาดขาวสวยเลย แต่เป็นสาวรุ่นน้องเลยแหละจากห้าสิบเหลือสี่สิบห้า กินกาแฟสุขภาพผมนี่นะ กินแล้วหน้าตาดีเหมือนผมเลยเนี่ยผมกำลังกินสี่กล่องเล่นจากคนดำกลายเป็นคนขาวเลยครับ สินค้าเราเนี่ยสุดยอดนะครับ พอแล้วค่ะ ยึดแล้ว เชิญครับ เชิญครับผมกาแฟทานฟรีแจกฟรีนะครับ ไม่ขายครับวันนี้มาแจกฟรีๆเอาไหมครับ ร้อนร้อน ทานแล้วสุขภาพแข็งแรงนะครับ กินแล้วสุขภาพดีนะครับ เชิญครับ